หลิงออมเตะนะฮะ อุ้มรักษาประตูครับ
เป็นคู่ที่น่าจับตา
เอาล่ะ
หลิงออมจะเตะกันยังไงแค่คิดก็ฟิน
หลิง หลิงออมจะมีอะไรหวานๆแบบคู่อื่นเขาไหมฮะ มีไหม มีไหม เออ
เออแป๊บนึงลูกเอ้ยแต่ละเอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยเขายังไม่ได้เขายังไม่ได้นกหวีดใจเย็นๆใจเย็นๆ
ยังไง ยังไง ยังไงยังไงยังไง
โอ้ยแต่ละ อ่ะแป๊บนึงหลิงออมใจเย็นๆลูกรอเสียงนกหวีดแป๊บเดียวอ่าถูกต้อง
หลิงออม อุ้มสู้ๆนะฮะหลิงออมสู้ๆนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
รอฟังเสียงนกหวีดด้วยนะฮะ
โอเค
ใจเย็นนะฮะ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะรอฟังนะเอาละอะไรอ่ะเออดิ
อ่าอ่ายังไง
เอ้ ยโอ้โอ้โอ้ยล้มท่าเดียวกันโถ
วู้
โอ้ยไม่เป็นไรลูกโอ
โอ้เค
ยตาย
อ่ะ ตอนนี้นะฮะ
โถ
แดง สี่ต่อ สอง นะครับ แดงนำ สี่ต่อ สอง Red Team ส่งเสียงมา
โอ้ my god โอ้ my god
เอาละครับ คู่หญิงของเรานะครับ จบลงไปแล้ว
ว่องไว
เหลือนักกีฬาชายแล้วฮะ